เจ๊มาทำอะไรคนเดียวกลางค่ำกลางคืนไม่ปลอดภัยเคสจะทำอะไรพี่นะเคสจะทำอะไรพี่นะเคสจะทำอะไรพี่นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย น่ากลัวชะมัด ฉันถ้าเป็นได้แค่ทาสรับใช้งั้นเหรอตัดผมให้หน่อยได้ไหมครับอยากได้ทรงแบบให้มันเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้หน่อยตอนนี้มันเรียบร้อยไปหน่อยอ้าวไม่รับลูกค้าเหรอร้านนี้แย่มากรีวิว0 ดาวไปเลยไป คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยยิง Onion ring เจ้าเก่า ใครตด นี่ออนแน่นอนเพราะว่าคนอื่นยังไม่มีตังค์ซื้อตด <laughs> ตดแบบตดเนื้อหรือเปล่าเสียงมันแปลก ปวดหัวไม่ไหวออนตดไม่หยุดอ่ะเคสเคยเล่นปะเคส เฮ้ยทุกคนได้ยินผมไหม
อะไรนะคะ
บอกว่าเคยเล่นปะ อ้าว เคสไม่ตอบพี่ ตอนนี้เลยที่กระท่อม
พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ไม่ เย็นนี้เลย
ที่ไหน
ที่กระท่อม ในหุบเขา
안녕하세요
เย้ เจนมี่มาแล้วแต่ชุดสู้พี่ออนไม่ได้สักคนเลย
โอ้มันแพงอะพี่ออน
ใช่มันแพงมากพี่ออนซื้อได้ไงเนี่ย
แต่เกมนี้แพงจริง
พี่ออนเดิน
เพราะตอนนี้อยู่กับเคสแต่คิดว่าเสียงน่าจะตีกัน
แท็กแท็กแท็ก อุตส่าห์ชวนพี่เอ็มหนึ่งมาเล่นแล้วพี่เอ็มหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรเล่นไม่เป็น ไป
คนสีเทา
อุ้ยตกใจ
อาซา
ร้องเพลงอะไรอ่ะเคสเคสไปด้วยดิเคส ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้น
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เร็วจัง
อ้าวใครกดอ่ะ
อ้าว
ทำไมน้
พี่ออนไงพี่ออนกด
พี่ออนปะ
ำใสขึ้นจุดจุดจุดอ่ะ
อันนี้ปั่นปะ
ผม เมื่อกี้ได้จับสังเกตนิดนึง
คุณสงสัยใครครับ
คุณ KKKKKK ค่ะ
ไม่ใช่
เขา acting ว่าเขาทำเป็นเล่นไม่เป็นเพราะว่าเขาไม่มี
ทำไมอ่ะอยากรู้
quest เพราะฉะนั้นผมโหวต
แต่เป็ดมี quest นะพี่ออน
แต่เคสไม่ปฏิเสธเลยนะ
ไม่ได้เป็น
พี่ออนขำชั่วร้ายมากเลยอะ
จริงๆเป็นพี่ออนนี่แหละหนูว่านะเขาชนะทุกตาเพราะว่าเขาโปรแล้ว เว้ยตกใจ ใครตาย
เอา
ร้ายมาก
ตายซะงั้น
เอ้ยเสียงเพี้ยนมันแปลกๆนะตายซะงั้น
พี่น้ำใสพี่น้ำใสต้องฟังพี่น้ำใสต้องฟังเจนก่อนนะคือเจนอะไม่ทันเห็นศพเจนก็เดินผ่านแล้วก็เฮ้ยกลับมาอ้าวมีศพด้วยก็เลยจะกลับมา report ก่อนแต่ว่าทางที่เดินมานั้นอะมีเคสเดินเข้ามาในบ้าน
หนูอาจจะไปทำ quest แล้วหนูอะกลัวพี่เจนพี่หนู
ฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงมันน่าสงสัยทุกคนเลยทำไมโหวตกระจายขนาดนี้ อ้าวกดไม่ได้ ฉันถ้าเป็นได้แค่ทาสรับใช้งั้นเหรอ บ่นอะไร ไม่เห็นมีใครน่าเชื่อใจเลยสักคน เสียงน่ารักจัง อ้าวเอ้ย
หนูอะอวดพี่น้ำใสนะ
เห็นน้องพี่น้ำใสอีกแล้วโห
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้เป็น
พี่ออนพี่ออนพี่ออน
เฮ้ย เอ้ย
เธอซื้อตดแล้วเหรอ
ชอบอะ
เพิ่งเคยเป็นครั้งแรก พี่ออนอย่าตามมาไม่อะ ยิกยิกยักยักอะยิกยิกยักยักเหรอใครเนี่ยเจ๊มาทำอะไรคนเดียวกลางค่ำกลางคืนไม่ปลอดภัย ฆา <gasps> ตกรตัวจริงคือเจ๊หรือเปล่าใช่แน่ๆยิ้ว ใครเนี่ยตัดผมให้หน่อยได้ไหมครับอยากได้ทรงแบบให้มันเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้หน่อยตอนนี้มันเรียบร้อยไปหน่อยอ้าวไม่รับลูกค้าเหรอร้านนี้แย่มากรีวิว0 ดาวไปเลยไป คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยยิง เฮ้ย เฮ้ย
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ต่อ
แหมพี่ยอมต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตา
ฮะ
ไม่ต้องห้ามต่อหน้าต่อตา
ไม่กำลังแบบฮะ ฉันเหรอฉันอีกแล้วเหรอ
แล้วกอย เฮ้ยอยากตดบ้างอะ
วิกฉันมันใหญ่ไปอ่ะเธอ
เธอต้องขยับอีก วางแผนอะไร มันนี่มันนี่สิ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอเป็นพวกเดียวกันแล้วล่อฉันมาหรือเปล่า
ไปด้วยกันไก่
แล้วมีอยู่แค่5 คนแล้วไปด้วยกันซะ3อะนะ ใช่ปลาหมึกเฮ้ยใครแอบหลับวะอู้งานเหรอตีเลย มีคนอู้งานแอบนอนอยู่ในนี้แอบกินปลาหมึกแล้วนอนแน่ๆเลย เคสจะทำอะไรพี่นะ เคสจะทำอะไรพี่นะเคสจะทำอะไรพี่นะเคสจะทำอะไรพี่นะ กดผิด ไม่ใคร report เหรอเมื่อกี้
พัชนันค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเคสตาย
เรื่องมีอยู่ว่า
เกิดอะไรขึ้น
ระหว่างที่เกิดการฆาตกรรมออนและน้ำใสได้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าดิฉันนั้นเป็นนักสืบ และเช็คแล้วว่าน้ำใสเป็นคนดี
ดิฉันนั้นเดิน
ใช่เปล่า
เพราะฉะนั้นขอพิสูจน์สถานที่สองคนค่ะคุณเจและคุณมินิสไปซี่ค่ะอยู่ไหนคะ
ผ่าน เมื่อกี้เจอศพตรงไหนนะคะ
เจน
อยู่ไหนนะ
เมื่อกี้เจอศพตรงไหนนะคะเพราะว่าพอดีเดินผ่านเคสตอนยังมีชีวิตอยู่แถวแถวตอนซ่อมไฟ
เดินผ่านเคสตอนยังมีชีวิตแสดงว่าได้เจอเคส
ใช่ใช่
นะงั้นขอโหวตค่ะ
ฮะ
ฮะ
แล้วใครฆ่าเธอนะ
ฉันเองฉันกดผิดเอง
อ๋อเป็นเหยี่ยว
จะกดซ่อมเว้ยแล้วไปกดฆ่าเคสแล้วหนูก็ตกใจว่า
อ๋อ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นพี่ขอโทษ
มันเป็นเคการละครกันทั้งหมด
รอบหน้าหนูบวกพี่น้ำใสรัวแน่
เฮ้ยเขาแค้นว่ะ
เออวีจะมา cast ต่อไม่ใช่เหรอวีมาเล่นด้วยดิ
ไอเนี่ยรอ cooldown แน่
เฮ้ยงงอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ใคร
เจนิด
ฮะฮะ
ตอนเริ่มต้นอ่ะเจนิดหยุดรออะไรอ่ะ
หนูอ่านอยู่ว่าตัวหนูทำอะไรได้บ้าง
มันอ่านไม่ได้เปล่า
อืม
ไม่มันอ่านได้มันกดตรง question mark ได้ไง
แล้วของตัวเจนิดเป็นไรอ่ะ
บอกได้เหรอเนี่ยคนเต็มเลยนะใครโหวตผมเนี่ย
ตามอยู่อะไรเหรอ
ใครว่าเจนิด
ใครโหวตฉันเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่อ่อนบอก
ไม่ใช่ฉัน
ก็ยืนอ่านจริงๆไม่เนียนอะไรล่ะก็ยืนอ่านจริงๆให้ทำอะไรเอ้า เออ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ หนูว่ายืนอ่านอยู่จริงๆพี่ออนเมื่อกี้เป็นแคนนิบาลไงแล้วหนูงงว่ากินศพแล้วไงต่อ
อ๋อก็คือเหมือนหนูฆ่าใช่ไหมครับหนูฆ่าแล้วหนูก็กินศพมันก็เหมือนแบบอำพรางศพอ่ะ
อ๋อ อีกแล้วอีกแล้ว อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว อุ้ย อีกแล้วพี่ออนเกมไวอีกแล้วเอ้าน้ำใส เธอไม่เห็นฉันน้ำใส เธอเข้าไปดูศพฉันก่อนได้ไหม ทำไมทำอย่างนี้ นี่ติดสินบน
ไม่
ไม่พี่ออนทำไมน้ำใสเดินผ่านศพฉันไปอ่ะ
แรงมาก
เหมือนน้ำใสเดินผ่านศพฉันตลอดเลย
ไม่เสร็จทำไมพี่น้ำใสเดินผ่านอะ
ใช่คือเมื่อกี้คิดว่าจะโป๊ะแต่ปรากฏว่า
น้ำใสไม่เข้าไปเว้ย
น้ำใสไม่กด report
มันกดไม่ได้อ้าวทำไมอ่ะ เฮ้ยน่าสงสัย ชีวิตอะเนาะ ช่าง นอกจากไม่ตัดผมแล้วยังตายคนแรกอีก เฮ้ย
โอ้อะไรอะอุตส่าห์เชื่อใจเดินตามนะเนี่ย
แล้วฉันอยากชนะบ้างเล่นอีก แล้วเลดี้แล้วฉันอยากชนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้เจนิดชนะนะเดี๋ยวพี่จะยืนอยู่เฉยๆเลย
เดี๋ยวหนูอาจจะแพ้ก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
ถ้าพี่เจอเจนิดพี่จะยอมซิโลล่า
พี่เชอพี่เชอมาเหรอ
พี่เชอร์ดิวอยู่
พี่เชอเธอก็
พี่เชอร์
บอกพี่เชอไปว่าเธอก็เปิดไมค์ไม่ได้แต่เธอก็ยังดันด้นที่จะเล่น
PC join the game Hello welcome เชอปางอารีกูล
ซีซีฮัลโหล ในที่สุดก็มีคนมาตายแทนฉันแล้วล่ะพี่เชอไม่อยู่หนูตายคนแรกตลอดเลย
yeah คือพอมาด่านเนี้ยดิฉันก็เลยต้องใส่ชุดเดรสแดงให้มันแซ่บๆเป็นผึ้งก่อนกันนะเป็นผึ้งจะได้ไม่โดนฆ่าฉันอ่อนแอ
อุ้ยน่ากลัวอีกแล้ว เฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา
พี่บอกพี่จะยอมซีโรล่าต่อเจนิสพี่จะเป็นบอดี้การ์ดให้เองเจนิสทำ quest ไปเลยพี่จะยืนอยู่ตรงนี้พี่จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
กลัวกลัว
หยุดนะอย่ามาใครอย่าทำใครอย่าทำอะไรเจนิสใครอย่าทำอะไรเจนิส
เอ้ยพี่ออนนี่แหละน่ากลัวที่สุดแล้วอ้า หนีแล้วกลัว ว้า
ทำไมวิ่งเร็วจังวะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย น่ากลัวชะมัด ใช่แน่ๆพี่ออนเป็นแน่ๆเพราะไม่รีบทำภารกิจ ตกใจเจ๊นี่ทุกทีเลย ต้องรีบทำภารกิจแล้วพี่ออนจะไล่ฆ่าฉัน no อุ้ยตกใจ พี่ออนจะไล่ฆ่าฉันพี่ออนจะไล่ฆ่าฉันพี่ออนจะอุ้ยตกใจ
เอ้า
เจนนิสพี่บอกแล้วให้อยู่กับพี่หนูจะหนีพี่ไปทำไม
น่ากลัว
ไอเคสอะไม่เคยเป็นเป็ดสักรอบเลยนะเคส
เฮ้ยนายมาแล้วนายมา
เป็นรอบนึงแต่ว่าไม่ทันได้ทำอะไรพี่เจนิษฆ่าก่อนไง
อ๋อเหรอ
ฮะ
แรงมาก
เจนนิเธอก็ดูเดือด
อ๋ออันนั้นพี่กดผิดเคส
หนูยังไม่ทันฆ่าใครเลยอะเสียใจมาก
ชอบชื่อ Onion Rings จังต้อง Rings
แต่เมื่อวานน้ำใสอ่านว่า ongoing no onion rings ซื้อตดเองซื้อตด
แล้ว ซื้อไม่ได้ตดแพงกว่าชุดอีกแล้วพี่เชอร์จะเล่นไหมเนี่ย
พี่เชอร์เพิ่งอัพรูป
เอ้า
เมื่อกี้เข้าไปเมนละ เป็ดหนึ่งแล้วก็
โอ้
ตัวกลางหนึ่ง
เกือบหน้าแหกแล้ว
ทำไมฉันได้เป็นสีชมพู
ตี
เปลี่ยนสิคะ
เราไม่เฮ้ยคนเต็มเลยอะ
นี่ เอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ค่อยสนุกหน่อยคนเยอะ
เอมี่
วิเยอะ
ช่วยด้วยคือเล่นไม่เป็นหรือเปล่า What อะไรเนี่ย คนแรกอีกแล้ว ทุกคนแค้นอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย มาอยู่กับพี่ดา น้อยหน่อย นางเป็ด
Onion Ring กับเรโคไมกำลังทำภารกิจอยู่ด้านบนค่ะ
เหมือนอยู่ร้านเกม
อะไรเจนอยู่กับใครวะเจนอยู่กับเคส
มันยากเพราะว่าจำไม่ได้เฉยๆว่าตัวอะไรทำอะไรได้บ้าง
หรือเธอเป็นโดโด้เธอเป็นโดโด้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นโดโด
วุ่นวายฉันเฉยๆด้วยนะชิน
หอยเจนนี่เธอโดนใครฆ่า
พี่ดาค่ะเนี่ยนะ เฮ้ยอะไรวะ
ผมขอเป็นพยานที่อยู่ให้พี่ออแล้วก็พี่มายู
ไม่ใช่ มายูเป็นแปะ
ศพอยู่ที่ไหนคะ
อุ้ย
อุ้ยสาวไวมาก
คำเดียวนะคืออยากรู้ว่าคนที่เป็นน่ะแจ้งเองได้เปล่า
ว่า ได้
น้ำใสเธอเป็นบ่อยฉันเข็ดกับเธอแล้ว
เพเดตคนวิ่งขึ้นมาจากด้านไหน
พี่แพนด้าปั่นว่ะ
น้ำอ่ะอวดพี่อวดมาเลย
แย่มาก อุ้ยทุกคนเก่งมาก
พี่เดชเธอฆ่าฉัน
ใช่ เพเดตฆ่าฉันเหมือนกัน
หนูเห็นพี่ล้างจานอยู่ให้พี่ได้ล้างนาน
เฮ้ย เอาอุ
เอ้า
ฉันเป็นพยานให้มายู
ไม่ใช่แล้วน้ำใส
อะไรนะคะ หรือจริงๆแล้วคือมายูอะหรือจริงๆแล้วคือมายูหรือนาย
พี่ออนฉลาดพี่ออนเอาเลยพี่ออน
T R T R T R R T R T R T R R T R T R T R I R T R T R.